มื้อนี้พ่อจ๋ามาขายของครับ ขายของ ว่าตรงๆด้วยครับ ที่นกต้องขายของ ที่นกต้องเฮ็ดทุกอย่างแล้วก็ได้ไลฟ์สดได้เฮ็ดงานหนักเพิ่มขึ้นเพราะว่านกอยากสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งนกอยากสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งครับ เพื่อให้ให้อีหลาให้ให้ลูกๆได้มีหม่องอยู่หม่องเซาที่ดีนะครับก็เลยได้เฮ็ดงานหนักขึ้นมานะครับก็ขอบคุณแม่ๆพี่ๆทุกคนที่สนับสนุนบ่ว่าสิเป็นขายหยังก็ซื้อ ขายหยังก็สนับสนุน ผู้ปิดก็สนับสนุนนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ นกดีใจหลายนะครับสำหรับตัวพ่อจ๋าเองนี่เข้าใจอยู่ดอกครับ พี่น้องว่าเวลามีดราม่ามาสามารถมองข้ามมองผ่านได้ แต่สำหรับคนอื่นที่เพิ่นบ่ได้อยู่ในจุดที่เป็นนกไหมครับ น้องๆ คือสมมุติว่าสาออกไปดูแลยีหลาจั่งซี้พี่เอกออกไปดูแลน้องจั่งซี้แม่นุออกไปดูแลแต่แต่โดนโดนพูดให้ โดนเปรียบเสียดสีอันนั้นอันนี้มันมันเหมือนแบบ มันทำให้คนที่เขาทำงานเหนื่อยๆอ่ะ มันหมดกำลังใจนะครับ จริงๆแล้วคือเราเราต้องมองบวกบ้างครับ มองบวกว่า เอออ๋อไม่เป็นไรหรอกพ่อไม่ได้ออกอ่ะออกกับงานกับนั่นกับนี่กับกับแล้วแล้วก็แล้วไหมครับ มือต่อไปเขาก็ต้องออกนำกันอยู่แล้วเพราะเขารู้ว่าที่พี่น้องเขามาเบิ่งนี่ย้อนหยังก็ย้อนพ่อกับลูกอยู่แล้วจังซี่นะครับ
เลี้ยวซ้าย บนถนนหมายเลขสองหนึ่งสอง
ที่พี่น้องติดตามพี่น้องฮักพี่น้องเมตตาติดตามตั้งมือแรกจนฮอดมือนี้ก็ย้อนพ่อกับลูกอยู่แล้ว ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองหนึ่งสองอีกหนึ่งกิโลเมตร
ซ่าในใจนกพ่ออยากเฮ็ดโชว์ให้ นกกับลูกออกพร้อมกัน แต่ว่านกอยากให้แฟนคลับได้มีโอกาสได้อยู่กับลูก บางคนที่ฮักอีหลาแห้งๆสิ เรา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 ก็ไม่อยากแบบว่าเป็นออกไปแบบบ่อยากมีซีนที่ต้องแบบ เออ กับอีหลาสิไหมครับ อยากให้ลูกได้มีโอกาสได้ได้ได้มีซีนอยู่กับพี่ๆแม่ๆแฟนคลับแฟนเพลง ในช่วงของเขานะครับ ช่วงพ่อกับช่วงพ่อช่วงลูกกับช่วงลูกสินะครับ เอามาดิสิหาเงินอ่ะเฮ็ดบ้านอีกจากหลังได้เสียให้ลูกอยู่